ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สนามศุภชลาศัยนะครับ วันนี้ก็เป็นวัน Race Day ของงาน Asics Meta Time Trial 2024 นะครับ
ที่ไทยอะคึกคักกว่า
The lucky draw is coming up.
งาน Asics Meta Time Trial 2024 ปีนี้ก็จัดที่ประเทศไทยนะครับ ส่วนปีที่แล้วจัดที่ประเทศมาเลเซีย ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตี 3กว่าเกือบตี 4นะครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังเดินเข้างานไป เดี๋ยวไปเจอกับพี่ๆอลิทุกคนนะครับ อากาศเป็นยังไงบ้างครับ
ฝนตกครับ หนาวเฉย ตกเฉย ถ้าตกระหว่างวิ่งเนี่ยวิ่งได้นะ แต่ถ้าแบบตกมาก่อนแล้วหยุดไปเลย อันเนี้ยชื้นจะวิ่งยากนิดนึงใช่
ตี 4:30นะครับเราเหมือนเขาจะเรียกนักกีฬาไปเข้าสนามแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เราก็เจอพี่ออแล้วนะครับ ก็บรรยากาศก็ชุ่มฉ่ำหน่อย สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
3ลำดับแรกนะคะชายและหญิงสำหรับ International Category และ5ลำดับแรกชายและหญิง Open Category เข้าเส้นชัยมาแล้วผลออกแล้วรายงาน
คึกคักนะ
คึกคักเนาะ
ตอนแรกหลายคนน่าจะกังวลว่าฝน เพราะว่าตอนตื่นมาแล้วฝนตกหนักใช่ไหม
ครับ
ตี 3ตี 4นี่แบบโหตกโคตรหนัก แต่ตอนนี้พวกสนามก็ไม่มีน้ำขังละเขารีดออกมาหมดละ
ตอนนี้ก็รายงานตัวเข้าบล็อกมาแล้วนะครับ เขาก็จะให้บล็อก A เข้าก่อนนะครับ
Okay, we wait for the information from outside. We wait for the information from
ดูทุกคน ถึงกิโลที่2แล้วครับ ก็เป็น station น้ำจุดที่1
วันนี้เอาเท่าไหร่ครับ
เรื่อยๆครับ ถ่ายไปวิ่งไป ครับผม ถึงกิโลที่4แล้วนะครับ จุดให้น้ำที่2ตอนนี้ ติดไฟแดงนะครับ ตอนนี้ ครึ่งทางแล้วนะครับ กิโลที่5เนาะ อยู่กับเบคแฮม นี่ ครึ่งทางแล้ว ทำใจดีๆไว้ ถนนก็ จะให้วิ่งเลนเดียวนะครับ ก็ค่อนข้างจะแคบ กิโลที่6นะครับ จุดให้น้ำที่3กิโลที่7นะครับ วิ่งกับพี่แจ็ค อากาศเป็นไงบ้างครับพี่แจ็ค
หายใจลำบากมากความชื้นมาก ที่ซ้อมมานี่ เก็บแรงไว้ไม่ได้เลย
ติดไฟแดงครับผม อ๋อ ตอนนี้ถึงกิโลที่8นะครับ จุดให้น้ำที่4จุดสุดท้าย อากาศวันนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้เปียกเลยครับผม
สู้ๆครับอีกกิโลเดียว
SICSTH นะคะพี่เจสด้วย
ด้วยสภาพในสนามมันต้องวิ่งวนแล้วคนมันเยอะนะครับ ก็เป็นปกตินะครับ โลแรกมันยังไม่สามารถทำความเร็วได้หรอกก็ต้องหาเขาเรียกว่าพื้นที่แล้วก็โลที่2โลที่3ก็ค่อยหา pace ของตัวเองประมาณนี้ดีกว่านะครับแต่พอเราวิ่งในเมืองอ่ะแถบกรุงเทพมันจะวิ่งยากอยู่แล้ว ซึ่งเจมส์ก็รู้อยู่ในเรื่องของ พื้นผิวถนนเนาะแล้วก็บวกกับสภาพอากาศวันนี้ค่อนข้างวิ่งยากชื้นพอสมควรนะครับก็อย่างที่บอกไปตอนแรกใช่ไหมถ้าฝนจะตกก็ขอให้ตกมาเลย แต่ว่า อย่าตกแล้วก็หยุดเพราะมันมีผลต่ออากาศนะครับ ประมาณนี้
ทำเวลาไปได้เท่าไหร่
ชั่วโมง1 นาทีมั้งไม่ได้พกนาฬิกามาน่าจะประมาณนั้น
ประมาณชั่วโมง1 นาที แล้วปีที่แล้วอ่ะที่ ASICS อ่ะ
ประมาณนี้ป่ะน่าจะประมาณเดียวกันหรือไม่ก็ไวกว่า แต่ route นั้นยากกว่า เนาะเพราะว่าของเขาอะเป็น เนินเยอะใช่ไหมของเรามันเรียบๆอย่างเดียวแต่ถนนบ้านเราน่าจะแย่เขาหน่อยอย่างพี่ว่าที่ไทยอะคึกคักกว่า เพราะจริงๆอย่างที่เจมส์รู้ว่าเราจะเห็นนักวิ่งมาเลอินโดเวียดนามที่เราเห็นที่นู่นอะที่ไปวิ่งที่มาเลเซียสิงคโปร์ด้วย มารวมมาที่นี่มากันแทบทุกประเทศเลย แต่ในทางกลับกันงานที่มาเลเซียคนไทยไปน้อย ถูกไหมก็เป็นพวก partner ไป
ปีที่แล้วจัดมาเลเซียไม่ได้ไปมาวิ่งที่ไทยปีแรกครับ
ครับ ครับ เป็นไงบ้างครับบรรยากาศวันนี้
วันนี้โอ้ยก่อนเริ่มฝนเทลงมาตั้งแต่ตี 2ตี 3เลยนะครับ แต่ก็ก่อนที่จะวิ่งก็ฝนตกพรำๆพอวิ่งใกล้เวลาวิ่งฝนหยุดก็ถือว่าเป็นความโชคดีของนักวิ่งไปนะครับ แต่ว่าก็มีอากาศเย็นๆอ้าวๆปนๆกันไปครับ
สนุกดีครับปกติไม่ค่อยได้วิ่ง 10 กิโลเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะวิ่งยาวกว่านี้แล้วก็วิ่ง trail ครับผม
หลังจากนี้มีรายการ trail ที่ไหนอีกไหมครับที่จะไปแข่ง
มีช่วงพฤศจิครับมีไปแม่สลอง 60 โลครับแล้วก็ช่วงธันวาครับ เชียงใหม่ UTMB ครับ100 กิโลครับผม
สนามก็สุดยอดเลยครับก่อนแข่งฝนมาตกแล้วเหมือนวิ่งบนเขื่อนเลยครับวิ่งบนแอ่งน้ำน้ำกระจุยกระจายเลยครับแล้วก็มีไฟแดงหย่อมๆก็โอเคครับเข้าใจได้เพราะว่าแบบต้องปิดถนนอะไรอย่างเงี้ยครับต้องซอกแซกออกมานอกเลนนิดนึงครับแล้วก็ต้องระวังรถด้วยเพราะว่าแบบรถก็ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเหมือนตรงบรรทัดทองเขาก็มีงานไงครับรถก็เริ่มออกจากบรรทัดทองกันอะไรเงี้ยครับ
วิ่งมันนะวิ่งสนุกสนุก ก็ใช้ตัว Meta Speed Sky ตัวแรกนะครับที่ไม่ใช่ตัวปารีสนะ ตัวก่อนนั้นซึ่ง สนุกอ่ะสนุกอยู่แล้วแล้วก็เอาจริง ๆ แอบ ด้วยความเป็น ASICS อ่ะกับ ที่ใส่ไนกี้มาก่อนเนี่ยความรู้สึกมันใกล้เคียงกันแต่เป็นเหมือนแบบมันกว้างขึ้น มั่นใจขึ้นเต็มเท้าขึ้น
ไม่ได้มาวิ่ง route นี้นานแล้ว ก็ก่อนปล่อยตัวฝนตกเนาะก็เย็นดี แต่พอตอนปล่อยตัวแบบฝนหยุดตกมันก็เลยอบอ้าวนิดนึง แต่ว่าสนุกตรงที่ว่ามีเพื่อนๆที่รู้จักมาวิ่งกันเยอะค่ะ แล้วก็มีกองเชียร์ของ ASICS มาหลายจุดเลย ปกติอะวิ่ง route นี้จะไม่มีกองเชียร์นะ แต่ route นี้มีกองเชียร์ตั้งสองสามจุดเลยค่ะ ก็รู้สึกว่าเออสนุกดี
Yes, may I invite Gabriel Yap also up on stage? 420 and 6,500 baht worth of ค่ะว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้กลับบ้านนะคะ คุณโทนี่บอกว่ารู้สึกดีทุกครั้งอยู่แล้วนะคะที่ได้กลับมา And the second question for you, so how do you feel about your race today? You satisfied with your result today?
I will frame it that I had fun, but I wasn't very happy with the time. But it was amazing to run through closed roads through Bangkok, and it was very smooth, very nice. I loved it.
คำถามที่สองนะคะมิ้งถามคุณโทนี่ไปนะคะว่าวิ่งวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ บอกว่าก็สนุกมากนะคะ แล้วก็รู้สึกดีมากเลยที่ได้วิ่งในถนนที่ปิดในกลางกรุงเทพแบบนี้ค่ะ